สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมอยู่บนยอดดอยผ้าห่มปก นะครับ เป็นจุดที่สูงที่สุดของยอดดอยนี้นะครับ สองพันสองร้อยแปดสิบห้า เมตรนะครับ อากาศดีมากเลยครับข้างบนเนี่ย ด้านล่างนี่เป็นหน้าผาสูงชันมากนะ ครับ ด้านล่างนั้นเป็นอำเภอ ฝางนะครับ แล้วก็แม่อาย ใช้เวลาเดินจาก ลานกลางเต็นท์กิ่วลมมาประมาณ ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะครับ ระยะทาง สามพันห้าร้อย เมตร ก็ เหนื่อยพอได้อยู่ นะครับ เก็บบรรยากาศบนยอดดอยมาฝากนะครับนะมีหมอก ขึ้นมาจากด้านล่างนะครับ ขึ้นมาจากหุบ มันเป็นหุบ เหวข้างล่างเนี่ยนะครับเป็นเหวแล้วก็ หมอกจะ พัดขึ้นมาข้างบนนะครับ ขึ้นมาถึงยอดดอยเนี่ยนะฮะตอนนี้เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกา สามสิบนาทีนะครับ ผมก็จะกลับลงไปที่ลาน กลางเต็นท์กิ่วลม นะครับ ใช้เวลาอีกประมาณสองชั่วโมงก็เกือบพลบค่ำพอดี นะครับ แล้วก็ขึ้นมาคนเดียวด้วยวันนี้ นำมาเจอฝรั่งสองสามคนอยู่ข้างบน นะครับ นี่คือบรรยากาศ ยอดดอยนะฮะ จุดที่สูงที่สุด ของยอดดอยผ้าห่มปกนะครับ มีต้นไม้สวยๆนั่นด้วยนะครับ ไม่ทราบต้นอะไรสวยมากเลย นะครับ อยู่บนดอย สวยงามจริงๆนะครับ <laughs> อากาศข้างบนนี่ไม่รู้จะหนาวขนาดไหนนะครับ แต่ผมนี่ร้อนมาก โอ้เห็นจุดดินสไลด์ด้วยนะครับ เขตอำเภอแม่อายนั่นนะร้อนนะครับ ต้องถอดเสื้อเลยนะอุณหภูมิประมาณสิบกว่าๆแล้วมั้งเนี่ย แต่ผมเนี่ยร้อนครับ แล้วเจอกันนะครับ